ก็ต้องขอกราบสวัสดีไอ้พวกแพนกวินหัวแดงทุกทุกท่านกันด้วยนะผม ในวันนี้นะครับอยู่กับเรา แพนกวินหัวแดง นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ย ผมโดนแมวข่วนนะฮะ อาจจะแบบ อ่าไม่ใช้มือซ้ายบ้างนะผม เพราะว่ามันจะเจ็บๆอะ โดนแมวข่วนตรงประมาณ ใกล้ๆนิ้วโป้งอะทุกคน เออ ประมาณแบบข้างล่างของนิ้วโป้งอะใกล้ๆกับข้อมือ ครับ แต่ไม่ถึงกับข้อมือหรอก คืออยู่ใกล้ๆนิ้วโป้งนะคะแบบฉีกลงมาเลยอะแต่เลือดแต่เลือดไหลนิดหน่อยนะฮะ ไม่ได้ไหลเยอะนะครับผม เพนกวินหัวคิม <laughs> อย่าผวนอย่าผวน อย่าผวนเพนกวินหัวคิมสลิมหัว no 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 เอาคำคมผมไปใช้ได้นะฮะ เพนกวินหัวคิมสลิมหัว ระเบิด เออสลิมหัวระเบิดนะฮะ สมองเขามี เออผู้สลิมรักลุงตู่ ตายซะ ซึ่งเรานะครับผมเพนกวินแดง เพนกวินหัวขิมนะฮะจะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับแมปนี้กันนะฮะ ไปกันเลย สิ่งแรกนะครับผมที่เพนกวินหัวขิมตัวนี้เนี่ยอยากจะแนะนำทุกๆคนนะฮะ ทุกคนเห็นข้างหลังตรงนู้นไหม เพนกวินหัวขิมขอนำเสนอ นู่นเลย เห็นไหม เออเพนกวินหัวขิมรู้สึกดีใจมากเพราะเพนกวินหัวขิมเนี่ยเคยพาทุกคนไปดูแล้วนะ แต่เผื่อใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นไปดูกัน เพราะว่ามีหลายพันคนเลยที่ยังไม่ได้ดู เดี๋ยวเพนกวินหัวขิมจะพาไปดู แล้วกัดอะไรกันเนี่ย เพนกวินหัวขิมอยากตบไอเสือตัวนั้นจังเลย เพนกวินหัวขิมไม่ยอม เดี๋ยวแป๊บนะ เพนกวินหัวขิมเคยพาทุกๆคนเข้าไปเจอบอสแล้ว หรือยัง อ๋อเคยพาไปแล้วเพนกวินหัวขิมจำได้แล้วเพนกวินเพนกวินหัวขิมเคยพาไปอยู่ เพนกวินหลับใน เนี่ยทุกคนรู้จักเพนกวินหลับในไหม มามามาแพนกวินหัวขิมจะพาไปดู ว่าข้างบนบ้านมันมีอะไรบ้าง โล่งโจ้งไม่มีหาบ ไม่มีหาบหาวอะไรเลย ดูสิ โล่งโจ้ง เพนกวินหัวขิมก็ไม่รู้นะว่าผู้สร้างเขาจะสร้างมาเพื่ออะไร อย่างน้อยก็มีรังให้เพนกวินหัวขิมหน่อยก็ได้เพนกวินหัวขิมจะได้มาอยู่ เขาจะได้บอยบิน เนี่ยบอยบินตูดกระแทก ขี้หักในตายเขา แต่เพนกวินหัวขิมอยากรู้ในนี้ โคมไฟอันเดียว กับห้องมืดๆ What the fuck เพนกวินหัวขิมไม่ถูกใจสิ่งนี้ มามามาเดี๋ยวเพนกวินหัวขิมจะพาไปดู นี่นี่นี่วันนี้ เหมือนไอ้บอสตอนนั้นจะไม่อยู่นะเพนกวินหัวขิมรู้สึก อ๋อแล้วเพนกวินหัวขิมอยากจะบอกนะว่า ไม่ต้องกระโดดหรอก เดินเป็นเทพเจ้าไปเลยก็ได้เว้ย เออเพนกวินหัวขิมเคยลองแล้วเพนกวินโคตรดีใจเลยรู้ป่ะเพนกวินหัวขิมสามารถแบบล่องลอยบนอากาศได้ด้วย เออเพนกวินหัวขิมเคยล่องลอยบนอากาศ นี่ไงล่องลอยไหมล่ะ เดี๋ยวเพนกวินหัวขิมจะขึ้นไปบนโครงกระดูกให้ดู นี่เพนกวินหัวขิมขึ้นมาบนกระดูกแล้ว เพนกวินหัวขิมจะอาศัยอยู่บนนี้ สงสัยจะอยู่ไม่ได้แฮะ กระดูกโคตรรวนเลยแทงตูดเพนกวินหัวขิม <laughs> เลิกใช้คำว่าเพนกวินหัวขิมดีกว่า เดี๋ยวมันจะมีไอ้พวกประสงค์ไม่ดีมาด่า ไม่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 เอทีเอ็งเลิกใช้คำนี้เดี๋ยวนี้เลยบักหำ เดี๋ยวเพนกวินหัวขิมจะพาไปดูอะไร นี่ โอ้ขึ้นยากขึ้นเย็นเหลือเกินวะ นี่ทุกคนเห็นเมืองนั้นไหม เมืองที่เต็มไปด้วยความอัปยศน่ะ นู่นเลย จะรอให้เพนกวินหัวขิมไปทะเลาะด้วยอย่างนั้นเหรอ ไม่หรอกเพนกวินหัวขิมไม่ทำอย่างนั้น แต่เพนกวินหัวขิม จะระเบิดภูเขาเผากระท่อมตรงนี้ทิ้ง เพนกวินหัวขิมรู้สึกมันไม่จำเป็น ดังนั้นต้องลบออกนะ เพนกวินหัวขิมไม่ยอมนะ ถ้าไม่ลบอะ เพนกวินหัวขิมจะโกรธนะ เออเพนกวินหัวขิมจะลบตรงนี้ออก ด้วยการระเบิดเวลา เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพนกวินหัวคิมอยากเกิดใหม่แป๊บนึงนะทุกคน เพนกวินหัวคิมอยากจะเป็นเพนกวินพ่อมด ไปเกิดใหม่กันดีกว่า โอ้เพนกวินมาอยู่ในร่างบ้าบออะไรเนี่ย กระดูกหน้ากากล้าวเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงเพนกวินหัวคิมไม่โอเค ไม่เพนกวินหัวคิมอยากจะเป็นไอตัวพ่อมด เป็นไม่ได้ ว้าว เป็นไม่ได้ บักหำ ชอบจริงๆเลย อยากเป็นก็ไม่ได้เป็นพอไม่อยากเป็นมันก็ขึ้นมาให้เฉยเลย อะไรวะ แอดมิน แอดมินของเกมนะคุณเป็นอะไรก่อน คุณเป็นอะไรก่อนครับ เฮ้ยหวัดดีเพนกวินหัวคิม สวัสดีเพนกวินหัวคิม นั่นคือเพนกวินหัวคิมตัวแรก นั่นมันแค่ร่างแยก เองจะทำเองยังทำไม่ได้เลยเว้ยเองจะไปฆ่าใครได้วะ อย่ามาประสงค์ไม่ดีแถวนี้ อู้เจ็บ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  มันเจ็บคือคักคัก เจ็บมากเจ็บกระดอกกระเดือ ลงไปฟาดฟันกันต่อข้างล่างนะจ๊ะ หวัดดีไอ้เพนกวินไอ้มังกรหัวคิม ไอ้มังกรหัวคิม ต่อไปนี้ช่องเราจะมีแต่คำว่าหัวคิม เพนกวิน หัวแดง เพนกวินหัวคิม <laughs> โอเคทุกๆคน ไม่ได้สาระและประโยชน์อะไรเลย ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะคลิปนี้แบบไม่มีดราม่าอะไรนะทุกคน ไม่ดราม่านะคลิปนี้อย่าดราม่ากันนะไม่ชอบนะ เออ ส่วนใครที่ผมด่าไปนะก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะถ้าเขามาดูคลิปนี้นะผมเขาเป็นชาวต่างชาตินะฮะ ผมด่า ผมไปด่าเต่าแบบ ชาวต่างชาติเฉยเลยอ่ะ ต้องขออภัยเต่าแบบ ชาวต่างชาตินะครับผมคนนั้นด้วยนะ เออมังกรคนนั้นแหละเออนั่นแหละ แล้วก็ชาวต่างชาติอีกหนึ่งคนนะเขาเป็นเพนกวินหัวแดงนะครับผม ก็คลิปนี้ดูเพื่อความบันเทิงนะฮะอย่าเอาไปแบ่งปันเด็กนะไม่ดีนะ เออเดี๋ยวโตไปเด็กเขาจะใช้คำว่าคิมกันนะฮะอย่านะอย่าอย่า ก็ต้องขอกราบอภัยทุกท่านด้วยนะกันนะเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยผมด่าชาวต่างชาติไปสองคนนะฮะ จริงๆเขาไม่ได้เรียกว่าด่าแหละ เขาเรียกว่าด่าทางอ้อมครับผม ใช่ เขาเรียกว่าด่าทางอ้อมหลอกด่านั่นเอง ครับ ไอ้ม้าหัวคิมออกไปเนี่ยแบบเนี้ย เอ้ยม้าหัวคิมออกไปเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้เลยการหลอกด่า แต่ถ้าเขาทำการผวนมันจะเป็น ม้าหัวคิม สลิมหัวป่วย อย่าใส่คอควายไม่ดี ใส่ปอปลาดีกว่า โอเคท่านผู้ชมผมต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยแล้วกันนะเพราะคลิปนี้เนี่ยคำหยาบ เยอะ เยอะ เยอะมาก นะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบใจเนี่ยก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะทุกคนถึงแม้ว่าผมจะเป็นเด็กอายุแปดขวบก็ตามนะฮะ แต่พูดคำหยาบได้ไงวะ ตุ้ย โอเคฮะงั้นผมสัญญาว่าคลิปหน้าผมจะไม่ใช้คำว่าหัวคิมแล้วนะผมจะใช้แต่ผมจะใช้คำว่า หัวปิ่นแทนละกัน ได้ปะหัวปิ่น ปอปานทุกคน แล้วก็ปอปานนอนหนูนะฮะ เออปิ่นนะครับ มันคือคำว่าปิ่นนะ บ่แม่นขิมเด้อ รูปร่างมันแปลกๆว่ะ ขี้หักในเออวัดขี้หักใน ฝากคนดูนะฮะ นี่ขี้หักในคาทวาร นะผมขี้หักในคาทวารตายคาห้องนะฮะ เออ ลบลบลบ เอาขี้ยัดเข้าไปแตกข้างใน ขี้หักในตายคาห้องบ๊ายบายครับทุกผู้ชม ผมย้ำอีกทีนะว่าคลิปนี้เนี่ยสร้างเพื่อความบันเทิงนะฮะไม่มีดราม่าไม่มีดราม่าใดๆนะบ๊ายบาย